สวัสดีครับ อยู่กับผมฟูฟูเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมคือหัวไม่ฟูแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำฟูใหม่อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว McDonald's Happy Meal Collection อ่า หนังการ์ตูนที่ไป collab กับ Looney Tunes ชื่อเรื่องว่า Space Jam
What is this? Ah!
ซึ่งรอบนี้ตัวละครหลักของเราก็คือเลบรอนเจมส์นะครับ แล้วก็ส่วนของ Happy Meal วันนี้เราจะมาให้ดูทีละตัว วันนี้ผมให้มาดูตัวที่หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ด กับ สิบสอง จะออกวันก็ออกมา ยี่สิบ พรุ่งนี้ก็จะไปซื้อนะครับ ก็คือของประเทศไทยค่อนข้างจะน่าเสียดายตรงที่ว่ากล่องเนี้ยเนี่ยกล่องเนี้ยมันไม่เข้าไทย มันไม่เหมือนมินเนี่ยนคอลเลกชันเก่าที่กล่องตัว Happy Meal จะเป็นตัวเป็นมินเนี่ยนเลยเป็นลายมินเนี่ยนเลย อันนี้เป็นของ McDonald's ของ ยู เค นะครับ เนี่ย ยู เค ก็คือของมันจะดีกว่าเยอะเลยครับที่ส่งให้ต่างประเทศ นี่อ่ะของพวกนี้ก็คือกล่องมันจะได้แบบอันนี้เลยสวยมาก แต่ของเล่นก็คือตัวในชุดก็คือไม่ต่างกันมาก เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวแรกของคอลเลกชันนี้คือตัวอะไร ขออภัยครับพอดีกล้องอีกตัวไปอยู่โคราชก็เลยต้องเปิดกันแบบนี้นะครับ มาตัวแรกเลบรอนเจมส์ อุ๊ยตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่ค่อยแกะของเล่นแม็กเพราะว่าจะเป็นสายสะสมแบบเก็บไว้ในซีลมากกว่า ถ้าเพื่อนๆก็จะรู้ดีนะครับ ก็ชอบแกล้งโดยการที่มาแกะซีลออก ตัวแรก อ่า นี่เดี๋ยวทำฉากให้ อ่า คือคุณควรเปลี่ยนวิธีการถ่ายอ่ะ <laughs> เป็น beauty blogger เลย ก็คือนี่ตัวแรกเขาจะเล่นงี้ครับ ก็คือตามอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเลี้ยงลูกด้วยความเร็วสูงนะ นี่เลบรอนเจมส์คือเลี้ยงลูกด้วยความเร็วสูงก็ไม่มีแล้วนะครับ เราไปดูตัวที่สองกันเลยดีกว่านะตัวที่สอง ตัวที่สองก็จะเป็น อ่า ซีเนเตอร์ นี่ นี่ครับ ซีเนเตอร์ของเรา ก็ อ่า นี่นะครับ แม็กเขาก็จะไม่มีคำบรรยาย แต่เขาจะมีเป็นภาพประกอบให้ดูง่ายสำหรับเด็ก เด็กอย่างเรา เด็กหน้าโจรอย่างเรา แล้วก็ อ๋อ เขาบอกให้เลื่อนขึ้นลงแล้วมันจะหมุนตัวทวิตตี้ ถ้าใครเคยดูลูนี่ตูนก็น่าจะรู้จักทวิตตี้ เฮ้ย เฮ้ยดีดีดีเขาแยกแยกถุงใส่อันนี้มาด้วย ใส่ตัวทวิตตี้ อ่ะ ทีนี้เราก็เอามาสวมในมือ อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ยมันก็ ก็เท่เหมือนกันนะ ว่าไป หมุนหมุนหมุน ก็คือถ้าตามในการ์ตูนก็ในทวิตตี้มันก็จะ โดนไอซีเนเตอร์เนี่ยไล่กินไล่จับมันอยากกินมันหิวอยากกินนก แต่ในไม่แน่ใจว่า อ่า New Legacy Space Jam นี่มันจะ Space Jam New Legacy นะครับ มันจะเข้าไทยหรือเปล่า เข้าไทยแหละ แต่ไม่รู้ว่าเข้าเมื่อไหร่ เพราะด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิด อันนี้ไปซื้อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Drive Thru นะครับ แล้วก็ Walk in บ้างอะไรบ้าง นี่เราก็ถ่ายตัวที่สามต่อไปก่อน นี่ไง Marvin the Martian รู้สึกว่าจะยิงเข้าเอลเมอร์นะ เอลเมอร์ฟัสเนี่ย ฟัช ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ตอน ดูก็ ไม่ค่อยได้ ฟังสักเท่าไหร่ นี่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกบาสนี่เขาจะแยกมาเลยนะว่า นี่โหมันเท่มากคุณผู้ชม ผมจะให้ดู จริงๆอยากไปทำสีมากเลยนะ เนี่ย มันจะเป็นคำว่า Space Jam เนี่ย มันสวยมากเลยนะ ถ้าไปที่ที่แม็กแล้วเขายังไม่หมดเดี๋ยวผมจะซื้อตัวลูกบอลของมามาติน มาวินเนี่ย มาวินเดอะมาเชียนเนี่ย เอามาห้อยเหมือนหลวงตาฮักตัวนี้น่ารักไหมโอเค เรามาลองเล่นกันดูดีกว่า มันก็คือการใส่เข้าไปอย่างเงี้ย แล้วมันยิงไงอ่ะ อ๋อ มัน นี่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 มันมีเขียนอยู่ เสียบเข้าไปปั๊บ ทีนี้เราก็เล็ง แล้วเราก็กดปุ่มสีเขียว ตรงเนี้ย มันก็จะยิง เฮ้ย แรงอยู่นะว่าไป เหมือนให้ชูตบาสเข้าห่วง อ่ะ ประมาณนี้ <laughs> ก็แทบไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ของเล่นแม็กก็เน้นความสวยงาม เฮ้ย มันปรับอันนี้ได้เว้ย เราชูตสูงแล้วก็ปึ๊บ หรือเราจะส่งแล้วก็ต่ำ เฮ้ย มันโยกได้ด้วย ที่หัวก็ ไม่หมุนไม่ได้อะเดี๋ยวอย่าไปหมุนมันเยอะเดี๋ยวมันพัง โอเคแล้วไปดูตัวที่สี่กันดีกว่า ก็คือดักดัฟฟี่ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างชอบ พอๆกับซีเนเตอร์เฮ้ยพอๆกับบัคบันนี่ ส่วนใหญ่คนก็ชอบบัคบันนี่กันมาก เพราะว่ามันตลกดี มันเป็นตัวละครที่ฆ่าไม่ตาย เอ้ย แปลกถุงนี้ไม่มีไม่มีถุงแยก แต่ว่าลูกบอลก็เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าของมาวินหมด ก็เดี๋ยวไปหาของของพวกนี้ก็ได้ที่เขายังมี ดูวิธีการเล่นดีกว่า มันคือใส่ไว้สองก็คือเอียงองศาเป็นอย่างเงี้ย ดึกดึกดึกแล้วก็ยิง ยิงไงอ่ะ อ๋อ อ๋อ บีบขาคู่เข้าด้วยกัน เฮ้ย ตัวนี้แรง แรงกว่า แรงกว่ามาวิน นี่นี่มันยิงได้ ก็คือเอียง เอียงฟ้าบ เล็งพร้อมชูต เฮ้ย ตัวนี้แรงกว่า เดี๋ยวเราจะมา ลองยิงเข้าอันนี้ดีกว่า ตัวที่ห้า โคโยเต้ นี่โคโยเต้มันเท่ตรงมันมีจรวดด้วยคุณผู้ชม อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า ว่าโคโยเต้มันทำอะไรบ้าง เสียบข้อหนึ่งเสียบกับฐาน ที่เป็นควัน ข้อสองเสียบตัวโคโยเต้เข้าไป สามก็คือกดพุ่ง อ๋อ โคโยเต้มันดัง จริงๆมีอีกหลายคอลเลคชันมากเลยนะ ที่อยาก ให้ดูแต่ว่าว่างๆนี่แต่โคโยเต้ดีอ่ะ มีถุงแยกมาให้ นี่แล้วก็มีถุงควัน เอ้ย แล้วก็มีควัน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เหมือนควันจางๆ หมอกจางๆและควัน แล้วก็อันนี้คือตัว ตัวค่อนข้างดีนะ ดีเลยแหละ ที่ผมแบบสะสม เยอะๆ เพราะว่าของเขาค่อนข้างทำดี แล้วก็น่ารัก ก็คือแบบเป็นเอกลักษณ์อะ เนี่ยมันเท่ดีอะ หน้ามันกวนตีนดีนะผมว่า นี่ บรรจุเข้าไป ตัวนี้น่าจะแรงสุดนะ เพราะว่า มันเป็นสปริงเนี่ย ตรงนี้มันเป็นสปริง เราก็กดเข้าไป ฟับ อ่า พร้อมไหมครับ เตรียมตัวปล่อยจรวด ห้า สี่ สาม สอง เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ก็ได้อยู่ แรงเลยอ่ะ ก็ ใครมี เด็กๆก็แนะนำนะครับ ว่า เก็บให้ห่างมือ ให้พ้นมือเด็กนิดนึง ของสะสมเราเป็น collector ก็ต้องเก็บดีๆ ก็ตอนนี้ห้าตัวแหละ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนมุมดีกว่า เดี๋ยวคนดูจะเบื่อ ครับผม เรามาดูตัวที่หกกันดีกว่า เดี๋ยวขอคั่นนิดนึง คือคอลเลคชันนี้เสียดายมากตรงที่ไม่มีแบบ หรือไม่รู้เขาไม่แจกผมหรือเปล่า มันจะเป็น paper ที่ คอลเลคชันมินเนี่ยนก็มีหลายๆคอลเลคชันจะมี มันจะมีแถมเป็น paper ไม่แบบ ไม่เป็น paper แข็ง ส่วนใหญ่เป็น paper มัน เป็นกระดาษมัน กระดาษนิตยสารแบบพวก magazine ก็จะแถมมาแล้วก็จะบอกว่าแต่ละตัวคืออะไร แต่คอลเลคชันนี้ไม่มียังไม่ได้ แล้วก็เสียดายตรงที่ว่ากล่องกล่องแมคโดนัลด์กล่อง Happy Meal เป็นกล่องสีแดง ไม่ใช่กล่องสีขาวแบบ ยู เค ก็เลยเสียดาย เสียดาย ค่อนข้างเสียดายพอสมควร เพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะเข้าไทยดิ มันแบบ Space Jam มันนี่นะเว้ย กล่องมันเท่มากคุณผู้ชม หรือเราอาจจะต้อง pre-order มา จากอเมริกา เอ้ยไม่ใช่อเมริกา จาก ยู เค United States Kingdom ตัวที่หกเป็นลุงแซม อยู่ไหนเนี่ยลุงแซม นี่ลุงแซมก็ เฮ้ย ลุงแซมทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแกะดูครับ อยากรู้ แต่ว่ามันทำแค่นี้เลย คือเราเลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนถอยหลัง มันก็จะขึ้นลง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  เหมือนเลี้ยงบาสแบบ เลี้ยงไปเลี้ยงมา โอเค ตัวนี้ก็ไป ไปดูตัวอื่นกันต่อ ตัวที่เจ็ดนี่ตัว ตัวเท่ของเรา มิสเตอร์บัคบันนี่ ตัวนี้จะโชว์ความเทพความกวนของความขี้เล่นของบัคนะครับ ก็คือ ด้วยความที่เขาเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างเก่งที่สุดในจักรวาลแล้วแหละ เขาเก่งกว่าเลบรอนโดยการที่ใช้หูนะ ใช้หูเลี้ยงลูกบาสได้ มันเท่เหลือเกิน ยืนกอดอกด้วย โอเคไป ดูตัวที่แปดกันดีกว่า เจ้าโรดรันเนอร์ ก็คือนกที่วิ่งเร็วมาก อ่า มาดูกัน โรดรันเนอร์ทำอะไรบ้าง อย่าบอกนะว่าเหมือนลุงแซมเลยอ่ะ ส่วนใหญ่แมคโดนัลด์ก็จะเป็นแบบโมเดลที่แบบเล่นได้ ชัดเลย ชัดเลยครับ เฮ้ย นี่มันคือ ใช้เท้ามันเลี้ยง เรียกเลี้ยงอะไร เลี้ยงบาส เลี้ยงลูกบาส ตัวนี้ตัวที่สิบแล้ว อีกสองตัวก็ อีกสี่ตัวสิ ถึงจะหมดคอลเลกชัน นี่คือเลบรอนเจมส์ dunk อ่ะ ค่อนข้างจะใหญ่นะ ใหญ่ ใหญ่พอๆกับ เอลเมอร์เลย เอลเมอร์ดิ เออ เอลเมอร์ อุ้ย นี่คุณผู้ชม ของค่อนข้างหลายชิ้น ก็มี เฮ้ย แต่ลูกบาส Space Jam ลูกนี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุด คือไม่มีรอยอะไรเลย เฮ้ย หรือเราจะเอามาห้อยคอดี หรือห้อย ไม่ห้อยคอก็เอาไปห้อยแบบ ห้อยกุญแจรถ พวงกุญแจอะไรพวกนี้น่าสนใจนะ ก็อาจจะอัปเดตใน Instagram ชื่อว่า โยคี โยคี underscore fufu อ่ะ ก็เผื่อจะมาอัปเดตว่าผมได้เอาไอ้ลูกบอลเนี่ย ลูกเนี้ย ไป paint หรือเปล่า แล้วไปห้อยหรือเปล่า แล้วก็จะเป็นแบบแนวทางให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยากสนใจถ้าแบบซื้อทันนะ ก็ประกอบเป็นแป้นบาสครับตัวนี้ อุ้ย เท่ แม่งคือสวยมาก คุณผู้ชม เฮ้ย มันแบบ เฮ้ย ค่อนข้างพรีเมียมอยู่นะ เขียนว่า Space Jam A New Legacy เฮ้ย นี่ไง โห ข้างหลังคือแบบ สวยมาก น่าจะเป็นตัวโกงในเรื่องนะ เดี๋ยวเราเรามาประกอบกันดีกว่า อย่าเพิ่งตื่นเต้น อ่า เฮ้ย คุณผู้ชม เฮ้ย พูดเลยว่าวัสดุค่อนข้างดีพอสมควร เนี่ย ดูดิ หนึ่งชุด เก้าสิบเก้า บาท แลกซื้อตัวละห้าสิบ บาท คือส่วนใหญ่ผมจะซื้อของกินแล้วก็แลกซื้อเอา อ๋อ มันเป็น ปึ๊บ อ่า อย่างนี้เลย ดูภาพช้าเผื่อไม่เห็น ฟับ เอาใหม่ เอาใหม่ สูงกว่านี้ โอเค อ๋อ มันคือการแบบลูกบาสลงไปกระทบ แล้วเลบอนก็ขึ้นมาดัง อุ๊ย มันเท่มากคุณผู้ชม มา วางไหนดีที่มันไม่เกะกะ อ่ะ ข้างหลังดีกว่า เพราะมันค่อนข้างเด่น อยู่ข้างๆเลบอน เลบอนตัวจริง อ่ะ ตัวนี้เป็นคำถามที่คาใจผมมากเลยเมื่อกี้ คือตัวลอร่าเนี่ย ลอร่าบันนี่เนี่ย มันคือกระต่าย น่าจะเป็นแฟนของบัคบันนี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือบัคบันนี่มันชอบแล้ว ไอ้ตัวนี้มันก็จะยิงยิงมั้ง คือตัวนี้ มันน่าจะเป็นตอนที่ไปซื้ออ่ะ มันจะอยู่ในตอนนั้นพนักงานน่าจะหยิบมาแล้วบอกว่าเนี่ย ตัวเนี้ยคือเลขเก้า คือหมายเลขเก้า ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะสลับกันกับแทส เพราะว่าตอนที่มาดูแทสยังไม่มี ก็เท่ากับว่าตอนนี้เหลือแทสกับเอลเมอร์สองตัว อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูว่าจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีนี่เสียใจเลยนะ แล้วเราจะไปซื้อไอ้ตัวนี้เพิ่ม ตัวจอแดนดัง เพราะว่าเราจะไปแปะหน้ารถ เฮ้ย เขามีนี่ให้ด้วยอ่ะ พลาสติกรองหู มันน่าจะเด้งได้หรือเปล่า อ๋อ ของลอร่ามันคือ นี่มันคือการชูด ชูดลงห่วง นี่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 มัน เนี่ยมันจะเทพพอๆกับบัควันนี่เลยนะ เพราะว่ามันใช้หู มันไม่ใช้มือ มือมันยืนเท้าเอว เท่ๆ แล้วมันจะดีด ดีดนี้เลย เนี่ย ดีดแบบ อุ้ยแรงอยู่นะ เนี่ย มันชูดลงห่วงได้เลยอ่ะ เห็นหรือเปล่าคุณผู้ชม ปั๊บไซส์ใหญ่กว่าลูกปิงปอง ประมาณลูกกอล์ฟแต่เบากว่า สวยครับสวย อ่ะ ก็มันก็เท่อยู่นะ นี่ไง พอมันยืนรวมกัน ก็จะเป็นประมาณนี้สวัสดีครับ เอาเสียงลงอ่ะ นี่คุณผู้ชมวันนี้เราจะเข้าไดทูเพื่อซื้อตัวสุดท้าย
เอาสิบเอ็ดสองตัวครับ แล้วก็สิบสองตัวหนึ่ง
ได้ค่ะทั้งหมดสามตัวนะคะ
ครับผม
ครับผม มา เรามา unbox ตัวนี้กันก่อนดีกว่า ตัวนี้คือตัวแชท ก็คือเบอร์เก้าที่เราสงสัยตอนแรก เพราะในโบรชัวร์มันคือเบอร์เก้านะครับ มันจะไปเล่นอย่างนี้ได้ อ่ะ บังแสงนิดนึง ฟ้าบ แล้วมันจะหมุนได้คุณผู้ชม มันเหมือนว่ากันลูกบอล เนี่ย แบบตามในการ์ตูนเลย ที่แชทมันจะชอบแบบเขาเรียกอะไรนะ แชทมันชอบแบบโกรธ แชทโกรธ แชทหิวอะไรเงี้ย มันก็ชอบแบบทำตัวเป็นพายุหมุนแบบเป็นแบบไซโคลน ทอร์นาโดอะไรพวกนี้ ก็ในกล่องก็จะให้มาก็จะเป็นลูกบอล Space Jam เหมือนเดิมนะครับ นี่ Space Jam กับหัว New Legacy ก็คืออารมณ์แบบพุ่งมาปั๊บ แทดล่วง อุ้ย อุ้ยมันล่วงจริง แล้วก็เก็บไว้ข้างใน เดี๋ยวเราจะไปตั้งโชว์กับรวมๆนะครับ นี่ตัวนี้เลยตัวสุดท้ายของเราในคอลเลกชัน McDonald's Collab กับ Space Jam New Legacy ของ Looney Tunes นะครับ เฮ้ย เทคนิคมันก็ไม่ยากเลยครับ อ๋อ นี่ครับ ตัวนี้จะค่อนข้างเหมือนของตัวอันนี้ ของเลบรอนเจมส์ ที่เป็นตัวน่าจะเบอร์สิบ ใช่ เบอร์สิบ มันคือตัวนี้เดี๋ยวหยิบให้ดู มันจะเหมือนกับตัวนี้ของเลบรอนเจมส์ ก็คือตัวเอลเมอร์เนี่ยเป็นฝั่งเดียว เป็นทีมเดียวกับเลบรอนเจมส์ วางอย่างนี้ ฟับ นี่เขาบอกว่าให้ใส่หมวกกดลงไป หมวกก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ ใส่กดลงไปอย่างนี้ ปั๊บ แล้วกดตัวนี้ หมวกมันจะพุ่ง อ่า ตามนั้นเลย ถ้าลูกบาสเนี่ย ลูกบาสลงไป ชูตมา ปั๊บ อ่า หมวกมันก็จะเด้งออก ก็ถือว่าน่ารักพอสมควรนะผมว่า ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วสำหรับรีวิวนี้ ซึ่งตัวนี้ผมเพิ่งไปได้มาวันนี้เลย โอเคครับ ประมาณนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามชมคลิปนี้ ผมฟูฟูลากันไปก่อน บ๊ายบาย